Take me high and I'll sing, oh you make everything okay, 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 okay. We are one and the same, oh you take all of the pain.
ขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่าน วันนี้ผมจะมาบอกแอปหาเงินฟรีกันเลยนะครับ ชื่อแอปว่ายิ้มแฉ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ เออแอปนี้มันสามารถทำเงินได้มหาศาล โดยการทำแบบสำรวจ เอ้ยสำรวจ สำรวจไม่ใช่สำรวจ เอ้ย โอ้สำรวจอีกแล้ว นี่นะครับ สิบสี่แต้ม อันนี้คือแบบ แบบสำรวจทั่วไปนะครับ อันนี้แบบสำรวจเร่งด่วนมันจะมีคะแนนย่อยหนึ่งถึงสามคะแนนประมาณนี้ ผมซึ่งผมทำหมดแล้ว ลองทำอันนี้ดิ ทำแล้ว อันนี้ก็ทำไปแล้ว อันนี้ผมยังไม่เคยทำเลย ผมยังไม่รู้เลยมันเป็นยังไง โซซาวีอะไร ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ สามารถเล่นเกมหาเงินแล้วเชิญเพื่อนได้นะครับ อ๋อ เดี๋ยวไปดูส่วนแลกของรางวัลกันเลย บัตรเติมเงิน เติมเงินมือถือ PayPal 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 ก็ได้นะครับ ไลน์ gift code ก็ได้นะครับ บัตรกำนัลชมภาพยนตร์ก็ได้ บัตรกำนัลโรบินสันก็ได้นะครับ ถ้ามันมีบัตร เอ้ย โอน เอ้ย บัตรทรูสามร้อย ราคาพัน พันร้อย พันแต้มนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปหาโหลดได้ใน Play Store ซึ่งผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ข้างล่าง description นะครับ สำหรับนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย